สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วครับฟังเพลินเดินหยิบยา อี พี นี้ อี พี ที่ห้าสิบสามนะครับมาเจอกันแบบนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้เราเจอกันเป็นคลิปแรกของเดือนนี้เลยนะครับก็ วันนี้ใครที่ ตั้งใจมาฟังแอดนะครับก็ขอให้ถูกหวยนะครับอ่าโอเคนะใครที่กำลังรุ้นรางวัลอยู่ก็ว่ากันไปหรือหาเลขเด็ดอาจจะมาหาในเจอในนี้ได้นะคะแอดแต่แอดไม่ได้ไม่ใบหวยนะโอเคนะครับก็กลับมาสู่เรื่องของเรานะครับก็เจอกันแบบนี้นะครับในส่วนของฟังเพลินเดินหยิบยาก็เป็นรายการที่ฟังกันไปสบายๆนะครับส่วนแอดเองก็จะเอาคำถามที่มีลูกเพจมาถามแล้วก็จะ หยิบยาเดินไปหยิบยามาให้ทุกท่านได้ดูว่าไอ้ปัญหาที่เขาถามมาเนี่ยจะต้องใช้ยาตัวไหนหรือใช้สารอะไรในการแก้ไขนะครับก็ใครที่ ดูกันมาอย่างต่อเนื่องก็จะเข้าใจไม่ไม่ได้ยากเลยแล้วก็เช่นเดียวกันสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่เพิ่งมาเจอ แอดครั้งนี้ครั้งแรกนะครับก็ลองติดตามดูได้นะครับก็เป็นแนวทางที่ง่ายๆสบายๆนะครับส่วนในช่องทางทางเพจก็จะมีการนำเสนอในหลายรูปแบบทั้งบทความนะครับทั้งในส่วนของคลิปวิดีโอหรือท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอล้วนๆนะครับก็เข้าไปติดตามทางช่อง YouTube พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ได้นะครับหรืออีกช่องทางนึงคลิปสั้นนะใน TikTok นะแอดเองอาจจะไม่ได้ลงใน TikTok เยอะนะครับส่วนใหญ่จะอยู่บนเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube นะครับใครติดตามก็ประมาณนี้แล้วกันแต่เดี๋ยวมีเวลาว่างอาจจะทำเริ่มทำคลิปสั้นบ้างนะครับให้ทุกท่านได้รับชมในอีกรูปแบบหนึ่งทางช่อง TikTok นะโอเคไม่ไม่ไม่นานเกินรอนะโอเคนะครับ ก็วันนี้เริ่มต้นนะครับมีแฟนเพจลูกค้าจากฝั่งลาวเนาะก็เข้ามาสอบถามกันนะครับเขาปลูก เป็น อากาเว่นะครับบางคนไม่รู้จักเนาะมันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกพืชป่านสอนนารายณ์อ่ะเป็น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 คล้ายๆพืชอวบน้ำที่ใบแข็งๆนะครับเป็นเหมือนต้นแบบ กระบองเพชรนะครับเป็นเป็นไม้ประดับเนาะหรือบางทีมันก็รู้สึกว่าเอาไปทำได้หลายอย่างนะมีเอาไปทำเรื่องเชือกได้นะที่ที่แอดเห็นนะเอาไปทำเป็นเส้นใยทอผ้าหรืออะไรสักอย่างเป็นเชือกด้วยแล้วก็เอาไปมีเป็นยาด้วยนะครับอันนี้แอดไม่แน่ใจนะถ้าถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วก็พวกนี้มันมีวัชพืชที่ขึ้นนะอันนี้รู้สึกว่าเขาปลูกในฝั่งลาวนะครับก็มีวัชพืชขึ้นทั้งใบแคบใบกว้างนะไอ้ส่วนใบแคบเนี่ยแอดแนะนำเลยตระกูลยาใบแคบมันมีหลายตัวนะครับลงท้ายด้วยฟอบกีโทดิมอะไรพวกนี้เดี๋ยวแอดจะหยิบให้ดูเนาะส่วนหญ้าใบกว้างตอนนี้แอดไม่แน่ใจต้องขออภัยนะครับ เพราะปกติในสับปะรดในแก้วในว่านหางจระเข้เนี่ยแอดจะใช้โฟมิซาเฟนนะก็เลยแนะนำให้เขาใช้ตัวใบแคบเป็นคีโทดิมแล้วก็ สารโฟมิโซเฟนนะให้ลองไปทดสอบดูก่อนว่ามันมันมันมีอาการไหมไอการฉีดไหม้ตายคงไม่ไหม้หรอกแต่มันมีอาการเหลืองไหมหรือว่า มีกระทบอย่างอื่นไหมเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะต้องให้เขาไปลองใช้ดูเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเพิ่งมีรายแรกเลยที่มาถามพืชตัวนี้นะครับจริงๆก็เป็นพวกไม้ประดับที่แอดจะรู้จักดีสมัยก่อนแอดก็จัดสวนนะก็จะ ไม่ค่อยได้ใช้ยาเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการตัดการถอนอ่ะเดี๋ยวจะหยิบยาให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ในส่วนของหญ้าใบแคบนะทางเลือกก็จะประมาณนี้ที่แอดแนะนำให้เขาก็จะเป็นสารคลีโทดิมตัวนี้นะครับ อ่าก็ใช้อัตราใช้ประมาณห้าสิบซีซีนะครับหรือจะใช้เป็นฟูอะซิฟอฟพีเอทิลตัวนี้ก็ได้นะอัตราพอๆกันนะแล้วก็โพพาควิโซฟอปตัวนี้ก็ได้คือพวกนี้จะเป็นยาใบแคบที่ใช้ในในผักเนาะก็ท่านจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วมันฉีดทับพืชประธานที่เป็นใบกว้างได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งพืชตระกูลแคมพวกตระกูลอวบน้ำกระบองเพชรอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาก็แอดแนะนำให้ให้ใช้คีโทดิมก็ได้หรือใช้พวกนี้ก็ได้แล้วแต่ส่วนใบกว้างตัวนี้แอดให้ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับคือสารโฟมิซาเฟนซึ่งเป็นยาฆ่าใบกว้างในป่าถั่วนะครับโดยเฉพาะถั่วเขียวถั่วเหลืองนะอ่าประมาณนี้ก็ไปใช้ควบคู่กันอัตราการใช้พอๆกันห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือหนึ่งขวดห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็เขาถามเรื่องอ่าพวกหญ้านะครับในตระกูลอ่า ใบแคบแล้วก็ใบกว้างในในส่วนของนาข้าวมาด้วยนะครับจากฝั่งลาวนะครับเห็นส่งภาพมาให้ดูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาผงเนาะ อ่าเป็นสารบิสไพริแบคควินคอแลกแล้วก็ตัวเม็ด ซันฟูรอนนะครับบวกกับคอริมูรอนนะครับเอทิลพวกนี้ก็คืออันมิกนั่นเองนะอ่าพวกนี้มันเป็นยาแบบเป็นยาซองยาผงเนี่ยซึ่งราคาอาจจะ ย่อมเยาหน่อยนะครับก็ถามเข้ามาเริ่มมีการดื้อยาก็เลยต้องถามกลับไปว่าเขาดื้อหญ้าประเภทไหนนะถ้าหญ้าใบแคบมันก็มีหลายสารหลายตัวเนี่ยแอดก็ส่งให้เขาดูนะครับก็จะเป็นพวกบิสไพริแบคโซเดียมที่เป็นตัวน้ำเป็นครีมก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกไซฮาโรฟอป บิวทิลหรือบวกไพ ไพริเบนซ็อกซิมหรือจะเป็นพวก ยาเก็บพวก โพพานิลบวกอะนิโดฟอร์ดพวกนี้นะครับก็มีการใช้กันเยอะขึ้นส่วนถ้าเป็นพวก หญ้าใบแคบอื่นๆเช่นพวก ตระกูลดอกขาวข้าวนกเนี้ยโปรพ็อกซิดิมนะครับก็ใช้ได้นะครับหรือจะเป็นตัว เมทามิฟอบนะหรือจะเป็นพวกฟิโนซาฟอบฟิน็อกซูแรมนะครับพวกนี้มันมีเยอะควินคอแลกอะไรพวกนี้นะครับก็มีเป็นรูปน้ำซึ่งราคาจะสูงหน่อยแต่ถ้าท่านจะเก็บใบกว้างด้วยก็จะใช้เป็นพวก สอง ซี ดี หรือว่าเป็น สอง ซี ดี ตัว ไตไอโซโพทาโพ โพพาโนมีนซอลนะครับบวกพิคอแลมก็ได้พวกนี้มันก็จะได้พวกตระกูลกกด้วยนะครับก็ลองใช้ดูแต่ราคามันจะสูงนะครับแต่คุณภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยดีกว่าที่ทางฝั่งลาวตรงนั้นได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเก็บกกโดยตรงอาจจะเป็นพวก เบนทาโซนหรือฮาโลซันฟูรอนพวกนี้นะครับก็มีมีใช้กันหรือจะเก็บพวกใบกว้างพวกผักบุ้งพวกนี้ นอกจากตระกูล สอง สี่ ดี แล้วนะครับก็จะมีตระกูลพวก ฟูล็อกซีเพอร์หรือไตโคเพอร์นะครับก็ลองดูส่วนใหญ่น่าจะเป็นนาหวานแห้งนะฝั่งลาวนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทางทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านที่ก็เป็นลูกค้าแอดอยู่นะครับทางทางฝั่งกัมพูชาทางมาเลเซียทางลาวพม่าเนี่ยก็จะมีมีสั่งซื้อเข้าไปพอสมควรนะครับก็ยินดีบริการวิชาการนะครับ มีลูกค้าท่านนี้นะครับก็มาปรึกษาส่งภาพเนาะเป็นพริกใบลายเป็นด่างเรื่องของไวรัสเข้ามานะครับ ตรงนี้จัดการอย่างไรนะครับถ้าเป็นน้อยต้นแนะนำให้ถอนทำลายทิ้งไปเลยแต่ถ้าเป็นเยอะแล้วนะครับมองแล้วเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ฉีดยาประคองเก็บผลผลิตแล้วดูว่ามันเก็บคุ้มไหมถ้ามันดูรู้สึกว่าไม่คุ้มก็เลิกแล้วก็ไถทิ้งปลูกใหม่ส่วนยาที่แนะนำให้ใช้ก็ต้องเป็นพวกตระกูลยาแมงวีขาวแล้วก็ ยาเพี้ยไฟนะครับแมลงหวี่ขาวและเพี้ยไฟแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดหยิบยาให้ดูเอานี้เก็บก่อนเนาะ พวกยาตระกูลแมลงหวี่ขาวเพี้ยไฟตอนนี้นะครับหลักๆเพี้ยไฟที่เราใช้เด่นๆก็จะเป็นพวกสไปนิโทแลมจากกลุ่มห้าเนาะตัวนี้เนาะรู้จักกันเยอะอยู่แล้วนะครับอัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีส่วนแมลงหวี่ขาววันนี้แอดแนะนำสองตัวนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นสารจากกลุ่ม เก้า บี นะไพมีโทซีนนะครับแมลงหวี่ขาวอัตราการใช้หนึ่งซองร้อยกรัมเนี่ยประมาณน้ำร้อยลิตรนะแล้วก็ตัวสไปโรเตตาแมตจากกลุ่มยี่สิบสามนะครับแบบนี้นะครับก็อัตราการใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรก็ใช้แบบนี้สลับกันไปนะครับหรือยาเพี้ยไฟกลุ่มอื่นๆอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้นะครับสารจากกลุ่ม หนึ่ง เอ ฟอร์มิทาเนต ไฮโดรคลอไรด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นยากลุ่มเพี้ยไฟก็มาใช้สลับกันกับตัวนี้ได้นะครับส่วนแมลงหวี่ขาวก็ใช้คู่นี้สลับกันเนาะก็ประคองไปนะครับถ้ามันเป็นเยอะแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าอายุการเก็บเกี่ยวยังพอมีก็ประคองไปก่อนเนาะแต่ถ้าดูแล้วราคาไม่ดีเก็บไม่คุ้มก็ไถทิ้งปลูกใหม่ครับเพราะว่าไวรัสเนี่ยพอเป็นไปแล้วมันรักษาไม่คุ้มเรียกว่าไม่ได้ดีกว่า นะครับโอเคแล้วก็ยังมีคนถามเข้ามาต่อเนื่องสำหรับยาฆ่าหญ้าเนาะแอดเดี๋ยวแอดจะอาจจะต้องมีเวลาทำคลิปในส่วนของยาฆ่าหญ้าในไร่อ้อยในไร่สับปะรดในนาข้าวอะไรก็ว่ากันไปในมันสำปะหลังอาจจะต้องมีทำจริงๆมีทำไว้หมดแล้วล่ะ ถ้าลองไปดูย้อนในใน YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับยาฆ่าหญ้าในไร่อ้อยนะครับแล้วก็ต่อท้ายด้วย พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ในช่อง YouTube ก็จะเจอแอดอยู่แล้วนะหรือว่ายานายาข้าวโพดก็พิมพ์ไปเลยยาฆ่าหญ้าไร่ข้าวโพดนะครับต่อท้ายด้วย พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ท่านก็จะเจอคลิปแอดอยู่แล้วนะ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ <coughs> มีคนถามเรื่องของตัวไตโกเพอร์ <coughs> ว่าใช้ใช้อย่างไรนะครับ จริงๆพวกนี้ก็เอาไว้เก็บ อ่าเดี๋ยวหยิบให้ดูก่อนแล้วกันอ่าเป็นยาฆ่า เครือเถาและใบกว้างเนาะที่เอาไว้ ไว้เก็บ พวกใบกว้างเครือเถาเนาะเป็นแบบนี้นะให้ดูยาก่อนเขาถามมาว่ามันใช้ยังไงบ้างเอาเอาเรื่องของมันต้องแยกพืชไร่กับนาข้าว นะครับมันจะใช้อัตราไม่เหมือนกันโดยค่าเฉลี่ยถ้าในนาข้าวจะใช้น้อยกว่าในพืชไร่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับถ้าฉีดในนาข้าวแล้วข้าวก็ต้องแข็งหน่อยประมาณสักเดือนหนึ่งถึงจะใช้พวกนี้ได้นะครับก็อย่างปกติเนี้ยเราเราเราแนะนำกันอยู่เนี่ยอย่างขวดหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสองไร่ครึ่งแต่ถ้าขวดขนาดนี้สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยถ้าใช้ในนาข้าวเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึง ห้าถึงหก ไร่นะครับอ่าอย่าไปใช้อัตราเดียวกับพืชไร่เนาะส่วนมันฆ่าอะไรบ้างหลักๆก็คือใบกว้างแล้วก็เครือเถาหรือพืชที่มีการเลื้อยไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีหัวมีเง่าใต้ดินเนี่ยพวกตระกูลไตโกเพอร์เนี่ยจะค่อนข้างใช้ได้ดีอีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้ในเป็นการเป็นยาฆ่าตอหรือยาทาตอนั่นเองใครที่มีปัญหา ตอไม้นะครับที่แบบจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ถ้าเล็กนะครับต่ำกว่าหัวนิ้วหัวนิ้วมือเนี่ยท่านก็สามารถใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดนะครับแล้วก็เอายาตัวเนี้ยใช้ภูกันทาได้เลยนะครับหรือว่าจะไปผสมกับ น้ำมันโซล่านิดนึงนะครับหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งอะไรก็แล้วแต่หลักสำคัญให้ยามันเข้มๆมันถึงจะตายแล้วก็ทามันก็จะทำให้ติดนานทนฝนและดูดซึมได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบแบบเกินแบบเป็นคนโอบอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีนะครับไม่ต้องเป็นต้องตัดเขาจะใช้สว่านเนี่ยเจาะรอบต้นเลยให้ถี่เลยเจาะเฉียงลงอย่างเงี้ยนะครับ รอบต้นรอบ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 แล้วก็ใช้สลิงดูดยาแล้วก็อัดเข้าไปแล้วก็เอาดินน้ำมันอุดไว้เดี๋ยวมันก็ยืนต้นตายเองนะอันนี้ก็เอาไว้ทำในกรณีอ่า จะเอาไม้ใหญ่ในส่วนของไร่ของท่านนะอย่าไปอย่าไปทำในป่านะแอดไม่ได้สนับสนุนอะไรพวกนั้นนะโอเคนะครับก็ใช้ประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนสารไตโคเพอร์ ที่ใช้ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆก็คือไร่อ้อยนะครับเป็นหลักเลยข้าวโพดไม่นิยมใช้ข้าวโพดจะนิยมใช้ฟูล็อกซิเพอร์นะครับส่วน ในนาข้าวก็เริ่มมีการใช้มากขึ้นจาก สอง ซี ดี ที่มันดูแล้ว toxic มันแรงมันทำให้ข้าวกอแบะหรือว่า ข้าวแดงข้าวเหลืองอะไรพวกนี้นะครับก็เขาก็เริ่มหนีมาใช้สารไตรโกเพอร์กันเยอะขึ้นนะครับตรงนี้ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าอัตราการใช้ถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าใครมีปัญหาก็เข้ามาสอบถามได้นะครับเรื่องอัตราการใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับปัญหามีคนถามมาข้าวโพดโดนน้ำเยอะเริ่มมีอาการรากเน่าโคนเน่าจะใช้อะไรได้บ้างถ้าง่ายๆเลยท่านใช้ กรดฟอสฟอริกตัวนี้ก่อน อ่าง่ายๆเลยนะครับก็ขวดหนึ่งประมาณสักสามไร่นะครับอัตราการใช้เนาะประมาณนี้ห้าร้อยซีซีฉีดที่โคนหรือให้ทางระบบน้ำก็ได้หรือจะใช้โดรนพ่นก็ได้นะครับก็ลองดูอัตราการต่ออัตราใช้ต่อไร่ให้มันถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าโอเคละพอท่านฟื้นต้นเสร็จนะครับระบบราก เริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมท่านก็มีการกระตุ้นรากแบบนี้นะครับอาจจะใช้พวกกลุ่มฮิวมิกนะครับบวกกับตัวที่มันช่วยกระตุ้นเรื่องรากพวกนี้นะครับเนี่ยนี่แอดแนะนำของที่ร้านจะเป็นตัวกูดซอยกับตัวทีแลนนะครับนี่ แบบนี้นะครับก็มันก็จะฟื้นข้าวโพดมันก็จะเขียวกลับคืนมาได้นะครับหลักๆเริ่มต้นเรื่องของยาเชื้อราแล้วก็มาต่อด้วยฮอร์โมนบำรุงพวกรากนะครับและให้แตกยอดใหม่ใบใหม่นะครับก็ง่ายๆประมาณนี้ นะครับตอนนี้แทบทุกพืชเลยนะท่านนี้ก็เป็นลูกค้าอยู่แถวๆร้านเนี่ยนะครับก็ถามเข้ามาปลูกถั่วแล้วก็ขึ้นไม่ดีเลยมีการเน่ายุบตายนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันมีฝนตกช่วงบ่ายๆเนี่ยกลางวันเนี่ยร้อนแดดร้อนเปรี้ยงเลยพอบ่ายๆมาฝนตกนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาพวกนี้ได้นะครับก็หลักการก็ใช้ประมาณนี้นะครับเดียวกันฆ่าเชื้อราก่อนนะครับทำให้ระบบเริ่มมาปกติเนาะเอาน้ำออกจากแปลงเรียบร้อยฉีดยาเชื้อราเสร็จแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงรากและใบฟื้นต้นนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาก็มีคนถามตอนนี้มีคนถามเรื่องไดควอดแอดทั้งวันเลยนะครับน่าจะเป็นการ ถามเพื่อเช็คราคาเลยปานนี้อันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะธรรมดาคนจะซื้อของก็ต้องเช็คราคาถูกแพงก็ว่ากันไปนะครับใครที่เป็นขากันเป็นอ่าเรียกว่าเป็นอ่าพรรคพวกกันก็ เรียกว่าซื้อ ช่วยเหลือกันอะไรกันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแอดหยิบให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับส่วนสาร ไดควอดนะครับก็คือตัวนี้ยาเผาไหม้ที่มาแทนพาราควอตนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตหยิบ ยามาเทียบไปเลยนะครับจะได้คุยกันทีเดียวเนาะตอนนี้ยาเผาไหม้มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างตัวที่หนึ่งนะครับคือไดควอตที่เพิ่งออกมาแทน แทนตัวพาราควอต นะครับที่ท่านเคยใช้หรือกามอกโซนนั่นเองนะครับพวกนี้ฉีดดินชื้นก็พอได้แต่ขอให้มีแดดนะครับเป็นยาเผาไหม้อันนี้แบบแกลลอนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสี่ลิตรนะอ่าของแอดจะเป็นสี่ลิตรหนึ่งลิตรกับสี่ลิตรอัตราการใช้ประมาณสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือสองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับก็ปกติแล้วก็สองร้อยลิตรก็ควรจะฉีดไม่เกินสักสองไร่หรือไม่เกินสองไร่ครึ่งนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งที่เป็นยาเผาไหม้นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของยาเผาไหม้ที่เราใช้กันมา สามสี่ ปีประมาณนี้นะครับมาแทนพาราควอตก็คือตัวกลูโฟซิเนตตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ช่วงใช้ของเขานะครับเขาเป็นยาเผาไหม้ก็จริงเนาะแต่เขาชอบสภาพดินที่ค่อนข้างแห้งนะครับก่อนที่จะ ช่วงที่เราจะฉีดแล้วก็แดดต้องแรงถ้าดินชื้นเนี่ยจะเหมือนจะตายไม่ดีแต่ถ้ายี่ห้อดีๆหน่อยนะครับมันก็ตายดีแต่อันนี้บอกพฤติกรรมยาว่าเขาไม่ค่อยชอบดินชื้นเท่าไหร่ถ้าท่านดินชื้นท่านก็เลือกใช้ไดควอตอันนี้ก็ได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่แอดบอกว่ามันเพิ่งออกมามันเป็นยาใหม่ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยเอาไว้แก้ปัญหาสำหรับที่ใช้กลูโฟซิเนตหรือว่า ไดควอตแล้วมันไม่ตายนะครับท่านให้มาให้แอดให้ท่านใช้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า เอ็ม เอส เอ็ม เอ เป็นยาเผาไหม้ตัวใหม่นะครับที่ออกมาสู่ตลาดตอนนี้ค่อนข้างแพงหน่อยนะครับก็เหมาะสำหรับไร่อ้อยไร่มันพวกนี้นะครับใครที่ มีปัญหาเรื่องหญ้าดื้อยาหญ้า ฉีดแล้วไม่ตายเช่นหญ้าหวาหญ้าแหวนหญ้าพงนะครับถ้าท่านจะใช้ยาไล่ร่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ในอ้อยหรือมันสำปะหลังนะครับหรือในข้าวโพดท่านก็ลองดูใช้พวกนี้ได้นะครับพวกนี้นะตัวแรก ไดควอต กลูโฟซิเนตตัวที่สองตัวที่สามคือ เอ็ม เอส เอ็ม เอ นะครับก็เลือกใช้เอาแล้วกันตามความเหมาะสมที่ไร่ของท่านถ้าท่านใช้กูโฟมันไม่ค่อยตายก็ลองมาใช้ไดควอตไม่โอเคก็ลองไปใช้ เอ็ม เอส เอ็ม เอ เรียกว่าเป็น สามทางเลือกในส่วนของยาเผาไหม้ดีกว่านะครับประมาณนี้เนาะส่วนใครอยากใช้ราคาเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเขาทำมาคนละเกรดกันนะครับไอ้นี่มันมีหลายน้ำมากเลยทั้งตัวกูโฟกับตัวไดควอตนะเท่าที่รู้เนี่ยอันนี้มีสองหรือสามน้ำไอ้นี่นี่โหไม่รู้กี่น้ำเลยนะครับยังมีตัวทำละลายคนละแบบคนละสีมันเยอะครับตอนนี้เราก็ไม่ไม่ แอดก็ไม่อาจเอื้อมจะไป <laughs> บอกว่าคนนั้นดีคนนี้ดีเนาะมันก็ดูไม่ดีมันการชี้นำเกินไปแอดจะแนะนำแค่ว่าอ๋อชื่อสามัญประมาณนี้บริษัทนี้อ่ะโอเคพอใช้ได้อย่างนี้เนาะเราจะพูดกันแบบนี้มากกว่าจะไม่บอกว่าอันนี้ตายดีอันนี้ไม่ดีมันก็ดูชี้นำมากเกินไปเนาะแล้วบางครั้งแอดก็เดี๋ยวเขาจะบอกแอดอคติว่าอ๋อพอไม่ได้ขายบริษัทนี้ก็บอกบริษัทนี้ไม่ดีเป็นการโจมตีกันอีกมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่นะ มันดูไม่ดีนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ในส่วนของยาเผาไหม้จบนะ ไดควอตกลูโฟซิเนต เอ็ม เอส เอ็ม เอ นะครับอ่ะโอเคขออนุญาตเอายาเก็บนิดนึงนะครับจะได้ไปกันต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็แนะนำในส่วนของยาฆ่าหญ้าด้วยเนาะวันนี้ก็มีหลากหลายนะครับในส่วนของปุ๋ยฮอร์โมนยาแมลงนะครับยาฆ่าหญ้าที่ร้านก็จะมีบริการค่อนข้างครบเนาะแต่ก็ ใครจะใช้อะไรมากน้อยนะครับบางทีแอดอาจจะไม่ได้สต็อกเยอะนะครับก็บอกล่วงหน้าสักนิดนึงจะใช้อะไรจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะได้หาให้นะประมาณนี้นะครับส่วนท่านนี้นะครับ เป็นลูกค้าจากฝั่งกัมพูชานะครับก็มีการปลูกหลายอย่างเนาะมีทั้งโหระพามีทั้ง หอมนะครับหลากหลายก็ได้จัดยาให้เนาะเขามีปัญหาเรื่องของด้วงหมัดผักนะครับมีปัญหาในเรื่องของหอมเน่าอาการเน่านะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของหนอนหลอดหอมนะครับ อ่าใช่แล้วก็โหระพาเป็นราน้ำค้างอะไรพวกนี้นะครับ รากเน่าเนาะแล้วก็เรื่องของแมลงหวี่ขาวอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูในส่วนของด้วงหมัดผักเนาะแอดก็แนะนำอันนี้ไปนะครับก็จะเป็นสารโทเฟนไพแลตนะ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะนี่ได้ นี่ครับโทเพนไพแลตตัวนี้เป็นยากลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ อัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับตัวที่สองแอดแนะนำตัวนี้สารจากกลุ่ม หนึ่ง บี นะครับโปรไทโอฟอร์ดนะครับอัตราการใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรท่านอาจเอาตัวนี้ไปบวกกับกลุ่ม สี่ เอ สมัยก่อนแอดใช้เยอะนะครับไดโนทีฟูแลนบวกกับตัวนี้ก็ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับในส่วนของด้วงบัดผักนะส่วนอีกอีกตัวหนึ่งเป็นยาใหม่กลุ่ม สามสิบ นะครับตัวนี้ก็ได้ด้วงหมัดผักนะครับแต่อัตราการใช้ต้องเพิ่มเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะอ่าส่วนอีก อ่าอีกอันนึงนะครับแอดก็จะแนะนำในส่วนของแมลงหวี่ขาวเมื่อกี้ก็แนะนำไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะมันจะซ้ำกันก็ข้ามไปแล้วกันนะครับอ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวแอดขออนุญาตเก็บนิดนึงแล้วก็จะมีหนอนหลอดหอมใช่ไหมครับหนอนหลอดหอม ที่แอดแนะนำก็จะประมาณนี้ <coughs> ขออภัยนะครับอ่านี่ <coughs> แล้วก็พวกยาตระกูลพวก <coughs> เขาเรียกว่าคุมไข่นะครับอ่ะ หนอนหลอดหอมนะครับ ใช่ไหมอ่าแล้วก็มีหนอน หนอนชอนใบด้วยนะครับอ่าหนอนหลอดหอมก็แนะนำตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าเป็นสารกลุ่ม สิบห้าบวกยี่สิบสอง เอ นะครับโนวานูรอนบวกอินด็อกซาคาบอัตราการใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซี อีกตัวหนึ่งเป็นกลุ่ม สิบแปดบวกห้านะครับเป็นเมทอกซีฟิโนไซด์บวกสไปนิโทแลมอัตราการใช้เท่ากันนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่ม ยี่สิบแปด ตัวนี้ก็จะเป็น ไซแอนทานิลิโพนะครับหรือท่านจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับคอแลนทานิลิโพนี่ก็ได้นี่นะครับกลุ่ม ยี่สิบแปด เหมือนกันอันนี้คือยาหลักๆที่เราใช้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือกลุ่มใหม่ก็คือกลุ่ม สามสิบ โบฟานิไลนะครับตัวนี้อัตราการใช้อยู่ที่ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรส่วน ยาที่ควรจะใช้ร่วมกับยาพวกนี้นี่คือยาหลักเนาะ อ่าและส่วนที่ยาที่ควรใช้ร่วมก็คือจะเป็นกลุ่ม สิบห้า กับกลุ่ม สิบแปด เริ่มที่กลุ่ม สิบห้า ก่อนแล้วกันกลุ่ม สิบห้า แอดแนะนำวันนี้ ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัว ห้า ตัวอ่ะหยิบไปเลยนะครับตัวแรกคือไดฟูเบนซูรอนนะครับกลุ่ม สิบห้า นี่อันนี้คือยาคุมไข่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผงเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นครีมนะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวนี้ ไดฟูเบนซูรอนนะครับอันนี้อัตราการใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรตัวต่อมาเป็นยาเก่ากลับมาทำใหม่คือคอฟูอาซูรอนนะครับตัวนี้ค่อนข้างดียาเกรด A นะครับอันนี้อัตราการใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นโนวาลูรอนนะครับตัวนี้อัตราการใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรตัวต่อมาจะเป็นลูเฟนูรอนนะครับอัตราการใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะโอเคและกลุ่ม สิบแปด นะครับอีกตัวหนึ่งที่หลงมาคือเมท็อกซี่ฟิโนไซด์จริงๆมันมีโคมาฟิโนไซด์นะเนาะแต่แอดก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเท่าไหร่นานๆทีได้ขายทีตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นยาลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน มีหนอนชอนใบด้วยก็ใช้พวกนี้ได้นะครับหนอนชอนใบหรืออ่าเอาเพิ่มเติมไปหน่อยแล้วกันนะครับหนอนชอนใบก็ตัวแรกก็เป็นสารไดโควอตตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ แกมมาไซฮาโลทินก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับไดเมโทเอตนะครับก็จะได้พวกหนอนชอนใบเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ามีอีกสองตัวหนอนชอนใบ อะบาแมกตินอย่าลืมนะครับตัวนี้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับสารเบนฟูลคาบอันนี้ก็ได้หนอนชอนใบเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้รบกวนเวลาท่านพอสมควรเนาะเอ๊ฟังแอดพูดยาเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้ได้ทั้งความรู้หลากหลายนะยาแมลงยาเชื้อราฮอร์โมนแล้วก็ในส่วนของยาฆ่าหญ้าก็ปนๆกันไปประมาณนี้นะครับถ้าคิดว่าแอดช่วยท่านได้นะครับเป็นที่ปรึกษาให้ท่านได้นะครับลองมาฟังแนวทางของแอดแล้วก็เอาไปปรับใช้หรือว่าท่านใดที่อยากจะสนับสนุนอยากจะสั่งซื้อยาก็สามารถทักแชทเข้ามาทางในเพจ Facebook นี้ได้เลยหรือจะ โทรเข้ามาที่เบอร์ศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก ก็ได้หรือเมมเบอร์เนี้ยนะครับ ไลน์มันจะขึ้นว่า พี พี ก็ทักทักไลน์มาหาแอดก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยเนาะพูดเร็วพูดช้านะไปแบบสบายๆแบบนี้นะครับฟังเพลินเดินหยิบยาแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ